ตรวจโควิด สิบเก้า วันที่ สิบสอง เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้มีอาการหนาวสั่น เปิดคลิปก่อน คลิปอัดคลิปไว้แล้ว <coughs> มาดูผลกันนะ
แจ็คพอต แจ็คพอต แจ็คพอต
โอ้
จริงๆด้วย
รอดรอด
แจ็คพอต
ไม่มีหรอกแจ็คพอตนะ
แจ็คพอตพันหนึ่งแจ็คพอต แจ็คพอตพันหนึ่ง
ไม่มีแล้วรอดไปแล้ว รอดไปแล้วถ้า
ได้ขีดเดียวไม่ได้ตังค์
ถ้า ถ้าติด สรุปว่าไม่ขึ้นสักขีด
โอ้ ไม่ขึ้นสักขีดเลยถ้าขึ้นอย่างนี้น่ะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเท่ากับเต็ม โอ้ทะลุจอ อ้าวทำไมมันทะลุจอล่ะ
ยังไงหนึ่งขีดนั่นน่ะ
อ๋อมันเพิ่งจะท่วมเอง
รอดอยู่ เอ้ยนึกว่าจะได้อยู่ในห้อง เฉยๆสบายๆแล้ว แต่เมื่อวานนี้หนาวมากเลยอ่ะ
นั่นแหละวันที่สามแม่น่ะแม่นั่งอยู่นั่นก็หนาวหนาว
คิดว่ามันอาจ เออกิ๊บหนาวมากเมื่อคืนเนี้ย
ลมก็แรง
แล้วแต่พอหนาวหนาวไปถึงสี่ทุ่มเหงื่อออกหรือว่ากิ๊บกินยาฟ้าทลายโจรไม่รู้
อืม ฮะ เท่าไหร่ขีด
ขีดเดียวเฉยๆ
อ้าวหายไปหมดเลย นั่นขีดหนึ่งมันซ่อนอยู่ข้างบนน่ะเห็นไหม
ไม่มี
ซีซั่นเดือนเมษาก็ยังรอดอยู่นะจ๊ะ